อาวุธยุทโธปกรณ์กองทัพบกไทย ปี 2564 ปืนเล็กและปืนพก 1. TAVOR TAR-21 ประเภทอาวุธประจำกาย ชนิดปืนเล็กยาวจู่โจม ประเทศผู้ผลิตอิสราเอล ขนาดกระสุน 5.56 x 45 มิลลิเมตรนาโต้ ซองกระสุน 20 และ 30 นัด 2. M4 Carbine ประเภทอาวุธประจำกาย ชนิดปืนเล็กยาวจู่โจม ประเทศผู้ผลิตสหรัฐอเมริกา ขนาดกระสุน 5.56 x 45 มิลลิเมตรนาโต้ ซองกระสุน 20 และ 40 นัด 3. FN SCAR-L ประเภทอาวุธประจำกาย ชนิดปืนเล็กยาวจู่โจม ประเทศผู้ผลิตเบลเยียม ขนาดกระสุน 5.56 x 45 มิลลิเมตรนาโต้ ซองกระสุน 30 นัด 4. M16A2 ประเภทอาวุธประจำกาย ชนิดปืนเล็กยาวจู่โจม ประเทศผู้ผลิตสหรัฐอเมริกา ขนาดกระสุน 5.56 x 45 มิลลิเมตรนาโต้ ซองกระสุน 20 และ 30 นัด
16 proved that if you spend enough time, money, and development, they replace the barrel, they replace the upper, they replace the buttstock, they replace the pistol grips. I mean,
Requiring the shell to be released the trigger to fire from that range.
5. Galil Ace N-23 ประเภทอาวุธประจำกาย ชนิดปืนเล็กยาวจู่โจม ประเทศผู้ผลิตอิสราเอล ขนาดกระสุน 5.56 x 45 มิลลิเมตรนาโต้ ซองกระสุน 20 และ 30 นัด 6 Pistol Caliber .45 M1911A1 ประเภทอาวุธประจำกาย ชนิดปืนพก ประเทศผู้ผลิตสหรัฐอเมริกา ขนาดกระสุน .45 นิ้ว ซองกระสุน 7 นัด
Deep in an underground bunker, Jamie and Adam captured an exquisite world exclusive.
7 BERETTA 92 FS Pistol 9 มม ประเภทอาวุธประจำกาย ชนิดปืนพกกึ่งอัตโนมัติ ประเทศผู้ผลิตอิตาลี ขนาดกระสุน 9x19 มิลลิเมตร พาราเบลลัม ซอง กระสุน 15 นัด
Yeah, look that HQ. Let's go down a little closer, hit something. <laughs> Nice. Quick, add one more.
อาวุธสนับสนุน 1 NEGEV light Machine Gun ประเภทอาวุธยิงสนับสนุน ชนิดปืนเล็กกล ประเทศผู้ผลิตอิสราเอล ขนาดกระสุน 5.56 x 45 มิลลิเมตรนาโต้ ซองกระสุน
Standard.
ป้อนด้วยสายกระสุนสายละ
We also
200 นัด
have both belt and magazine options. We're going to start with belt feed here. That guy, there we go. In position. Iron sights on it, just because why not? And let's keep going. We have two rate of fire settings. I've got this on the standard fire.
2 FN MINIMI M249 Light Machine Gun ประเภทอาวุธยิงสนับสนุน ชนิดปืนกลเบา ประเทศผู้ผลิตเบลเยียม ขนาดกระสุน 5.56 x 45 มิลลิเมตรนาโต้ ป้อนกระสุนด้วยสายกระสุนขนาด 200 นัด หรือใช้ซองกระสุนปลย M16 ขนาดความจุ 30 นัด 3. FN MAG 58 ประเภทอาวุธยิงสนับสนุน ชนิดปืนกลอเนกประสงค์ ประเทศผู้ผลิตเบลเยียม ขนาดกระสุน 7.62 x 51 มิลลิเมตรนาโต ซองกระสุน สายกระสุนข้อต่อแบบ DM1 50 นัด หรือ M13 ขนาด 100 นัด 4. M60 Machine Gun ประเภทอาวุธยิงสนับสนุน ชนิดปืนกลอเนกประสงค์ ประเทศผู้ผลิตสหรัฐอเมริกา ขนาดกระสุน 7.62 x 5 มิลลิเมตรนาโต ป้อนกระสุนด้วยสายกระสุนแบบ M13 และสายละ 100 นัด 5. M2 Browning Machine Gun ประเภทอาวุธยิงสนับสนุน ชนิดปืนกลหนัก ประเทศผู้ผลิตสหรัฐอเมริกา ขนาดกระสุน 12.7 x 99 มิลลิเมตรนาโต หรือ .50 BMG ซองกระสุน สายกระสุนแบบข้อต่อโลหะ 100 และ 250 นัด 6. CIS 40 AGL ประเภทอาวุธยิงสนับสนุน ชนิดเครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติ ประเทศผู้ผลิตสิงคโปร์ ขนาดกระสุน กระสุนหัวระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตร สายกระสุนข้อต่อโลหะ บรรจุสายละ 32 นัด 7. กุสตาฟ M3 ประเภทอาวุธยิงสนับสนุน ชนิดปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลัง ประเทศผู้ผลิตสวีเดน ขนาดกระสุน 84 มิลลิเมตร รองรับกระสุนได้หลายประเภท ซองกระสุน ป้อนกระสุนด้วยพลบรรจุ 8 ค.60 มิลลิเมตร ประเภทอาวุธยิงสนับสนุน ชนิดเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 60 มิลลิเมตร ประเทศผู้ผลิตประเทศไทย ขนาดกระสุนลูกระเบิดสังหารขนาด 60 มิลลิเมตร ซองกระสุนป้อนระเบิดด้วยพลบรรจุครั้งละ 1 นัด 9 ค.60 แบบคอมมานโด ประเภทอาวุธยิงสนับสนุน ชนิดเครื่องยิงลูกระเบิดจู่โจมขนาด 60 มิลลิเมตร ประเทศผู้ผลิตประเทศไทย 11 ค.120 มิลลิเมตร ประเภทอาวุธยิงสนับสนุน ชนิดเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 120 มิลลิเมตร ประเทศผู้ผลิตประเทศไทย ขนาดกระสุน 120 มิลลิเมตร ป้อนระเบิดด้วยพลบรรจุครั้งละ 1 นัด